อีกคนนึงไม่บอกให้สลับ
โอเคครับโอเคครับ
หัวหน้าห้องบอกไม่สลับ
เขาเขาจะให้เขาจะเริ่มเล่นใหม่นะเมื่อกี้เราชนะมา ทีนี้เขาขอเอาใหม่
เอ้ยลืมเล่น ตลอด
โอเคครับ มันย้ายให้เราแล้ว
เรียกตังค์แน่เลยวะ
พร้อมแล้วกดเลยพร้อมไหมเอ้ยเช็คปืนเช็คอะไรให้ดีๆนะ
หมวก
ถือคิดดีกว่า
เจอสองรับดังนะ
ฟอร์ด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  โอ้เร็วฟอร์ดเปลี่ยน
นี่ ตังค์ไม่มี
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกด รอก่อน บอกมันบอกบอกมันแป๊บนึง ฟิลฟิลฟิล ฟิลเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปืนฟอร์ดให้เป็นคิดดิ
เออมึงต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาก็หมดละ
ฟอร์ดมายังอะ
เดี๋ยว อะไร
นี่ ใจเย็นพี่เป๊กพี่เป๊กใจเย็นครับ
มายังอ่ะ กดเลย
หว่าทุกนั้นเดียวตาย
กดเลยครับกดเลย รีบกดรีบกดรีบกด รีบกดรีบกดรีบกด
ออกนี่เกมก็ออก เย้ได้บีเย้
หาหน้าที่สองเอ้ยรอบที่สอง
ได้บีเย้
นิ่งๆนะนิ่งๆเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้ทำได้ดีเลย
อ๋อ
ขึ้นบนขึ้นบนเลยขึ้นบนขึ้นบน
มา
เออ พี่เป๊กพี่เป๊กพี่เป๊กไประเบิดสูตรเป็นบ้านเดี๋ยวผมไปดูให้ มีมีผมมีคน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 
โอ้ยเอ้ยเลือดสามแปดอ่ะ พี่บอลจะออกไปก่อนเลยผมเลือดน้อยอยู่
เฮ้ยตัวนี้ต้องได้
เฮ้ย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 หืม ยาวคุมไว้ เฮ้ยเฮ้ย สวยพี่เป๊กสุดยอด
อืม ไม่เล่นวะพี่
เอาเอเอาเอเอาเอโอเคฟอร์ไปเลยฟอร์ไปเลยฟอร์ไปเลย วาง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  ดูกลางไว้คนนึงนี่ เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
เกมไม่ไหนตัง ฮะ
อยู่ไหนอะ
อุ้ยหลัง
สวย
ฮะ
เนี่ยคิดทองด้วย
เล่นเกมนะ
สัตว์ให้มันคิดทองมา แต่เมื่อกี้เขายังไม่เปิดไง
แม่ง
ทิ้งทิ้งทิ้งคนไหมคนนึงเบียร์
ไปเล่นดิ
โอเค ที่เหลือขึ้นบนเลย
แม่
พี่เป๊กพี่เป๊กพี่เป๊กไปรอปาระเบิดสูตรดิผมดูให้ โอเคโอเคครับโอเค
อมตะแล้วต้อง ไม่ต้องไม่อมตะเห็นไหม
ไม่มีนะพี่ไม่มีไม่มี
เนี่ยตรงเนี้ยมีพี่เนี่ยตรงเนี้ย
ผมมองไม่เห็น
ตรงเนี้ยมีเฮ้ยระเบิดวางผมนะระเบิดผมนะ
ไปแล้ว
ไอ้แม่งยิงแล้ว
เฮ้ยกลางอ่ะเอาดิเก็บแล้ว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  เก็บแล้ว ยิงยิง มีเหรอ ให้พี่เป๊กไปให้พี่เป๊กไปให้พี่เป๊กไป
พี่หนีไปไหนไกลดิ
สวย
ด้วย
ไปเลยพี่ผมเดินน้อย
แท่นเอมีหนึ่งแท่นเอมีหนึ่งเฮ้ย ปาระเบิดสูดไปดิปาระเบิดสูดไป
เดินน้อยว่ะ
ตรงที่มัน L A N อ่ะ
แท่นเอมีหนึ่งอ่ะปาระเบิดสูดไป แท่นเอตายยังแท่นเอตายยัง โอเคตายแล้วพี่ แท่นเอตายแล้ว ดูให้หน่อยนะเดี๋ยววางนะ
หาเก็บไม้ก่อนดิ
เอาเลยเดี๋ยวผมอยู่ห้องผมอยู่ในห้อง
เนี่ย
เลือดสิบสองเองอ่ะ
เดี๋ยวจะว่าเราโปรหรือเปล่าวะ
เอาไม้กันเลยอ่ะตัง เพื่อ
เดี๋ยวเก็บเอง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 
หาชื่อหรือว่าอะไร
โอเคพี่
ก็เกลียนเลย
<laughs>
ถ้าสมมติใครมีคนเกลียดก็ไม่ได้
โอเคขึ้นบนทิ้งท้ายไว้คนหนึ่ง
อย่างเงี้ยมันก็ได้แดก
พี่เป๊กอะพี่เป๊กเนี่ยปาระเบิดสูบไปเลยเนี่ยตรงเนี้ยมีแน่นอน มันซุ่มแต่ผมมองไม่เห็น
ก็มีคนแบบไม่หา
ฟอร์ดฟอร์ดจะเล่นมาเลยฟอร์ดไม่ดีไม่ดี
กูโคตรเกลียดเลยไม้สีเนี่ย
ไม่มีพี่ไม่มี เออเออจะไปเออจะไปเออจะไปกลับมา
แต่กูรู้แล้วกูเห็นมึงละ นั่นไงกูเห็นมึงละนั่นแหละ มึงอยู่เฉยๆนะกูเห็นมึงแล้ว
ดันเลยดันคนละทางเลย
อุ้ยแม่งมีว่ะพี่อย่างเงี้ย
เอออย่าไปอย่าไปอย่าไป ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย เดินย่องเดินย่อง สวย เอิร์ธหลังเอิร์ธ มีตัวนึงมีตัวนึงระวังโดดระวังโดด
เนี่ย
สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม ชิงไปวางเลยชิงไปวางเลย มันสนใจพี่เป๊กอยู่เอ้ยมันสนใจ โนนเอ้ย โนนิ่งเนมอยู่ สู้ไหมไปขึ้นแท่นเอขึ้นแท่นเอสวย
สุดยอด
สามวินรวดเลยสามวินรวดเลย <laughs> บอกไปดิอย่าหาว่าโปรนะครับ <laughs> โอเค
เฮ้ยไม่มีอ่ะเอ้ยระวัง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีเอ้ยระวัง
ไอ้สัตว์ไม่โดน
มีนะมันมันมันรู้แล้ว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  โนเนมโนเนมไปกับพี่ที่เหลือให้ขึ้นบนหมดเลย ไปเลยไปเลยไปเลยตามมา โอ้ยควันเยอะเฮียไม่เอา เลือดเดี๋ยวเลือดกระตุก มีแม่ถ้าไม่มีไม่ปานะระเบิดอะ เปลืองเฮีย ฟอร์ดฟอร์ด
เย็ดแม่ชิ่ง ลั่นชิบหาย เฮ้ยพี่มีนะแท่นเออะมีนะมีนะ
โอเคพี่เป๊กเก็บไปแล้ว
เฮ้ยแท่นเออะ
โอ้โหใครไปหล่อยวะเนี่ย สวย
จบครับ
สวย
จบครับจบครับ
โอ้โหอยู่ที่ห้าเลยอ่ะ อย่าไปสนใจสกอร์
ไอ้เหี้ยเอ้ยฆ่าไม่ตาย เฮ้ยมันลงไปแล้วลงไปแล้ว
เลือดยุบเลือดยุบเลือดยุบกระตุกไปแล้วเมื่อกี้ เจ็บแล้วเมื่อกี้ ลงมาเลยลงมาเลยเอิร์ธเออมีตัวนึงอะมีตัวนึงระวังในห้อง
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเอง
เดี๋ยวยังพี่
เฮ้ยในห้องมีในห้องมีตัวนึงในห้องมีตัวนึง
โอ้แม่งอยู่เยอะ มีบั๊กคนหนึ่งอ่ะที่รู้อ่ะ
พี่เป๊กในห้องนู้นมีมีในห้องมีตัวนึงแล้วก็บีบักตัวนึงแต่อีกตัวนึงไม่รู้นะอยู่ไหน ฟิวตามพี่เป๊กไปดิ เออลืมลืมลืมอยู่ที่สายว่าพีอ่ะ ฮะ เออ พีลงเลยพีลงเลย ในห้องเอาเอาดิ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 
พี่เป๊กแท่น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 
พี่เอกพี่เอกพี่เอกพี่เป๊กแท่นมีหนึ่งแท่นมีหนึ่งแท่นมีหนึ่ง ตัวเดียวเออสองตัวนี่หว่าแท่นนะแท่นนะพี่เป๊กแท่นนะ
พี่ผมว่าในห้องตัวหนึ่งเชื่อผมดิ
แท่นนะแท่นนะ
นั่นน่ะ
สวยพี่เลือดมันยุบแล้วเมื่อกี้ผมยิงมันแล้วฟิลเอ้ยแล้วพีมายิงอีก
ผมว่าในห้องตัวหนึ่งอะเชื่อผมไหม
ในห้องในห้องพี่เป๊กในห้อง ในห้องในห้องในห้องเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ในห้องอ่ะในห้อง นั่งซุ่มอยู่แหละ ระวังมีบั๊กนะพี่ระวังมีบั๊กนะ ไม่มีละอยู่ไหนไม่รู้ เอาดิพี่เอาดิเอาพี่เอาดิเอาดิ
อุ้ยแม่งลุ้นชิบหายเลยว่ะ
พี่ลงแท่นเอเลยพี่ลงแท่นเอเลยพี่เอาบีเหรอโอเคจัดไป ระวังมันตรวจนะมันรู้อยู่แล้วว่าเหลือตัวเดียวมันต้องตรวจอยู่แล้วล่ะพี่ระวังด้วย
ไปแล้วจริงจริงๆแล้ว
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ทำไม
กูหา
เอาหัวนะพี่เอาหัวนะ
เฮ้ยนี่ไงใครวะ พี่ เอ้า
โอ้พี่อยู่ที่สาม
กูหากูก็ได้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันมั่งให้มันมั่งวินเดียวเอง
กูเนี่ยมึงอะวิ่งอยู่ใช่ปะ
ให้มันมั่ง
ตัวสีแดงเหรอมึงอะ
ไม่ไม่ไม่หาวันไอ้เมื่อตอน
ให้มันมั่งให้มันมั่งให้มันมั่ง
กูหิวอ่ะ ของกูก็เยอะอยู่นะ
บอลเลยบอลหมดเลย บอลหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับโนเนมเอง
ทำอันนั้นนะทางนั้นอะ
โนเนมโนเนมโนเนมบุกไปเลยเดี๋ยวพี่ดูให้พี่มีพี่มีอาร์คอยู่
เออกูทำไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ระวังระเบิดนะ ระวังระวังเฮ้ยมีตัวนึง ระวัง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 มีตัวนึงถือปืนไว้ถือปืนไว้
อะไรวะ
ใช่ตัวเนี้ย
โอเค
นะ
เฮ้ยอยู่บีอ่ะอยู่บีอ่ะ
มีป่ะฟอร์ดฟอร์ดมีป่ะฟอร์ดมีป่ะ
นั่นน่ะขึ้นไปพี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงดรอปวิ่งเยอะนะ
สวย
มีเหลาด้วยโถเป็นไง
โอ้โหไล่ออกเลยครับ
อะไรมึง
เวลอัพเว้ย